เป็นครั้งแรกของหนูที่ได้ขึ้นเวที
นะ
ปีหน้า
สองปีข้างหน้าสามปีข้างหน้า
เฟซบุ๊กก็จะเตือนความจำนะครั้งหนึ่งของน้องๆในวัยสี่ขวบห้าขวบ แต่อีกสามปีห้าปีข้างหน้าก็จะแปดขวบสิบขวบ
เกียรติประวัติ เรียกว่าสูงสุดในชีวิตของพวกเขาแหละ หนาวระดับอนุบาลนี่โอ้โห
ได้แสดงต่อหน้าวิหาร
หลวงพ่อนิ่มหลวงพ่อชิดนี่ ในงานประจำปีวัดพระรถนี่โอ้โหถือว่ายิ่งใหญ่แล้ว
สำหรับเขา
ระดับอนุบาล
นะครับรายชื่อนักเรียนนะครับที่ทำการแสดงชุด
นี้ประกอบไปด้วยเด็กชายกันอเนกใจเปรี้ยคนไหนไหว้สวยๆลูก นะท่านดูลูกหลานท่านเราเอง นะครับเด็กหญิงชยาดาพิมพ์ใจดี
นะเด็กหญิง
ชดาภาพิมพ์ใจดี เนี่ยคู่แฝดกันรู้แต่ไม่รู้คนไหน เด็กหญิงนัทนิชาแก่นกลางดอน เด็กหญิงทันชนกจากโนรี เด็กหญิง พัทริญญาเกิดศรีเด็กหญิงบุษยาแซ่จิว เด็กหญิงพกายแก้วพ่วงจันทร์ เด็กหญิงพรทิชาตรีเดชา เด็กหญิงสุพรรษาสุยาละ
เด็กหญิง สี ผู้บริการ
รู้ไหมพี่คะว่าพี่น่ารักเท่าไร พี่เคยเบื่อไหมที่ต้องน่ารักอย่างนั้น ยังกับเจ้าชายที่เคยเห็นในนิทานทำหนูให้มีอาการหยุดรักไม่ได้ อยากเป็นเจ้าหญิงจัสมินจะพาพี่ฟินขี่พรมกับหนู อยากเป็นเจ้าหญิงนิทรารอพี่ขี่ม้ามาจุมพิษหนู อยากมีเวทมนต์คาถาจะเสกพี่มาให้เป็น my boo Accio Confundo นะโมนะโม love you love you อยากเป็นเฮอร์ไมโอนี่จะเสกให้พี่มารักแต่หนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะฟินไม่ไหวหนูไม่มีมนต์วิเศษหนูมีก็แค่หัวใจ เธอท่องคาถาว่ารักพี่รักพี่รักพี่หมดใจพอเสกให้รักได้ปะ Accio Confundo นะโมนะโม love you love you A dream is a with your heart make หนูจะทำให้พี่ลืม all miss ใช้แฟนร้อนให้หนูได้ไหมบางรกพ่อมดเล่นไหมสลับกันรุกสลับกันรักสลับกันจับได้ไหมหนูใจดีน่ารักเหมือนสโนไวท์งามเลิศในปัตตภีเลยนะพี่ว่าแม็กไลเป็นแอปเปิลแบบยาพิษทันทีที่ลูบไลขึ้นอยู่กับพี่แล้วนะว่าจะลองลูบไหมอยากเป็นเจ้าหญิงจัสมินจะพาพี่ฟินขี่พรมกับหนูอยากเป็นเจ้าหญิงนิทรารอพี่ขี่ม้ามาจุมพิษหนูอยากมีเวทมนต์คาถาจะเสกพี่มาให้เป็น my boo Accio Confundo นะโมนะโม love you love you อยากเป็นเฮอร์ไมโอนี่จะเสกให้พี่มารักแต่หนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะฟินไม่ไหว หนูไม่มีมนต์วิเศษหนูมีก็แค่หัวใจ เธอท่องคาถาว่ารักพี่รักพี่รักพี่หมดใจพอเสกให้รักได้ปะ อยากเป็นเฮอร์ไมโอนี่จะเสกให้พี่มารักแต่หนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะฟินไม่ไหว หนูไม่มีมนต์วิเศษหนูมีก็แค่หัวใจ เธอท่องคาถาว่ารักพี่รักพี่รักพี่หมดใจพอเสกให้รักได้ปะ Oh, oh. Accio Confundo นะโมนะโม love you love you เธอท่องคาถาว่ารักพี่รักพี่รักพี่หมดใจพอเสกให้รักได้ปะ
นะก็ นะเป็นความน่ารัก นะของน้องๆหนูนักเรียน ระดับอนุบาลปีที่สองและปีที่สามนะโรงเรียนวัดม่วงตารศ นะอนุบาล